สวัสดีครับผม มาเจอกันอีกเหมือนเคยนะครับผมกับช่อง TON MEE KIK นะครับผม ซึ่งเมื่อประมาณสัก ช่วงเย็นๆของวันที่ 25 นะครับผมทุกๆคนก็พอจะทราบข่าวแล้วใช่ไหมครับผมว่า แอป โรบินฮูด เนี่ย จะปิดให้บริการวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับผม 2567 ก็ เหลือเวลาอีกประมาณสัก 1 เดือนนะครับ เพื่อให้ ไรเดอร์นะครับผมเตรียมตัวไรเดอร์ driver แล้วก็ร้านค้าแอปของ โรบินฮูด นะครับผมอันนี้ไปหมดเลยนะครับผมทุกแอปที่เกี่ยวกับ โรบินฮูด นะครับผม ก็ ผมยังไม่ทันได้ สมัครลองขับของแอป โรบินฮูด เลย กำลังคิดอยู่ว่าจะสมัครพอดี แต่ว่ามีเวลาอีกเดือนหนึ่งผมไม่รู้นะว่ายังสมัครได้อยู่หรือเปล่า ถ้าสมัครได้ผมจะลองสมัครและลองไปขับดูนะครับผม ซึ่งแอป โรบินฮูด ก็จะเข้ามา เปิดบริการช่วงโควิดนะครับผม ช่วงโควิดที่เกี่ยวกับพวกส่งอาหารนะครับผมโรบินฮูด ก็ เป็นแอปที่ว่า คนไทยหลายๆคนชอบนะ แบบ ที่เคยฟังมานะ พวก ส่งอาหารร้านอาหารแบบเนี้ย เก็บค่าบริการอะไรเขาไม่เยอะมากไม่ได้เอาเปรียบอะไรเขาเยอะมากนะครับผม ซึ่งโรบินฮูดเนี่ยก็เปิดมาประมาณสัก 4-5 ปีแล้ว 4 ปีได้มั้ง ก็เสียดายเหมือนกันผมยังไม่ได้ลองขับเลย ว่าจะลองขับ ดู ว่าจะเป็นอย่างไรว่าจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าโรบินฮูดตอนแรกผมก็มี plan ว่าจะ ตอนสมัคร LINE MAN Driver แล้วก็จะไปโรบินฮูดต่อ ไปทาด้าต่อ ซึ่งตอนนี้โรบินฮูดก็ยุติไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นทาด้านะครับผม ซึ่ง เพื่อนๆหลายๆคนที่ขับโรบินฮูดอยู่นะครับผม ช่วงที่ผ่านมาผมเห็นก็โบนัสดีใช้ได้นะครับผมที่เคยเห็นที่เพื่อนๆเอามาลงกันในพวกกลุ่มแก๊ปกลุ่มโบกลุ่มอะไรพวกเนี้ย ก็เสียดายเหมือนกันสำหรับแอป โรบินฮูด ที่ ไม่ไปต่อ ซึ่ง เพื่อนที่ขับโรบินฮูดอยู่ก็ผมว่าคงไม่ได้มีผลกระทบอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะผมคิดว่า ทุกๆคนอ่ะไม่ได้ขับอยู่แอปเดียวใช่ไหมครับผม พวกเป็น driver ขับโรบินฮูดเป็นหลักเนี่ย เขาคงมีแอปสำรอง มี Bolt มี Grab มี LINE MAN มี Tara มีอะไรเยอะแยะเลย ก็โรบินฮูดเขาก็ประกาศยุติก็มีเวลาให้คนที่ใช้แอปของโรบินฮูดก็ประมาณสัก1เดือนเพื่อให้เตรียมตัว สมมติถ้าแอป ถ้าคนขับโรบินฮูดประเภทเดียวนะ สมมุติถ้าคนขับโรบินฮูดมีแอปเดียวเลย เขาก็จะได้ให้คนขับเนี่ยได้เตรียมตัวไปสมัครแอปอื่น ไม่ใช่ว่า ประกาศปุ้ง2 วันปิดเลยอันนี้ <laughs> คนที่ทำงานอยู่กับแอปที่เป็น partner กับแอปอันเนี้ยก็ เตรียมตัวไปต่อไม่ทันแบบนี้ก็จะทำให้เขาแบบ เสียโอกาส ในการทำงานอะไรแบบนี้ซึ่งผมเนี่ย ที่ตอนนี้ที่เกี่ยวกับโรบินฮูดนะผมมีอยู่อย่างเดียวก็คือผมมีร้านอาหารที่เกี่ยวกับโรบินฮูด ก็ผมขายอาหารทางแอปพลิเคชันเหมือนกันโรบินฮูดซึ่งโรบินฮูดเนี่ย จะหักน้อยที่สุดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับแอปโรบินฮูดที่เป็นร้านอาหารนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับไรเดอร์อะไรด้วยก็ที่พอรู้คร่าวๆซึ่งตอนนี้ที่ผมขายอาหารอยู่ผมมีอยู่3แอปนะครับผมมี Line Man มี Grab แล้วก็มี Robinhood ซึ่ง Robinhood เนี่ยจะหักค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าน้อยที่สุดนะครับผม ของ Grab เนี่ยรู้สึกว่าจะหักไปประมาณสัก 32% เลยนะครับผมร้านค้าขายได้100เนี่ย แอปจะเอาไป 32% ของ Line Man Line Man ก็ เท่ากับ Grab เลยนะครับผมโดนหักเท่ากันเลย 32.1 ประมาณนะก็ตีกลมๆก็ตี 32% ก็จะหักเยอะเหมือนกันสมมติลองคิดดูเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับผมว่าถ้าเราสั่งอาหารในแอปพลิเคชันเนี่ยให้พี่ไรเดอร์มาส่งเนี่ย ราคาจะสูงเป็นพิเศษราคาอาหารในแอปเนี่ยจะสูงเป็นพิเศษเลย เช่นบางทีเราเคยกินหน้าร้าน50เนี่ยพอไปสั่งในแอป70โอ้ทำไมแพงจังวะ ซึ่งที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือ ร้านค้าโดน 32% สมมุติถ้าร้านค้า เก็บเท่าเดิม เช่นขายหน้าร้าน50เนี่ย สมมติ ขายหน้าร้าน100ถ้าเขาขาย100นะครับผมเงินที่เขาได้จริงๆก็ประมาณ68บาท ซึ่ง68บาทนั้นอาจจะเป็นต้นทุนของเขาก็ได้ ส่วนที่แอปหักไปอาจจะเป็นกำไรเขาก็ได้สมมุติถ้าเขาไม่เพิ่มราคาตาม เขาก็อยู่ไม่ได้นะครับผม แล้วทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องโรบินฮูดที่ผมมีร้านค้าอยู่นะครับผม Grab กับ LINE MAN เนี่ยประมาณ 32% โรบินฮูดที่ผมเข้ามาแรกๆเลย โดนแค่ 13% เองนะครับผม ถือว่าน้อยมาก น้อยมากๆผมทำแอป โรบินฮูด เนี่ย จะได้กำไรเยอะสุดเลยนะสำหรับแอป โรบินฮูด แต่ก็มีข้อเสียหนึ่งอย่างนะครับผมเพราะว่า ถ้าได้กำไรเมื่อเราได้กำไรเยอะสุดเนี่ย ทางแอปอะไรแบบนี้เขาก็ไม่ได้ไปทำโฆษณาทำนู่นทำนี่เยอะแยะเหมือน Grab กับแอปงานก็จะเข้าน้อยนะครับผม ก็ ที่ฟังมานะครับผม จากไรเดอร์จากร้านค้า ก็เสียดายเหมือนกันผมเสียดายมากเลยที่ว่าแอป โรบินฮูด ไม่อยู่เนี่ย ก็ น่าจะเป็นแอปที่ว่าก็น่าจะเป็นแอปที่ ดีอีกแอปหนึ่งนะซึ่งเป็นของคนไทยซึ่งที่ผมดูมานะครับผม ขาดทุน 5,500 ล้าน ถือว่าเยอะมากเลยนะครับผม ส่วนของ Grab อะไรพวกนี้ช่วงแรกๆก็ ยอมขาดทุนก่อน ทุกแอปนะครับผมที่เข้ามา เล่นในวงการ driver ไรเดอร์ร้านค้าเนี้ยต้องยอมขาดทุนก่อนทุกแอป ถ้ามาถึงจะเอากำไรเลยนะครับผมไม่มีคนใช้บริการนะครับผมเพราะว่ามาถึงคิดแพงเลย ก็ไม่มีคนใช้บริการนะครับผมซึ่ง Grab ช่วงหลังๆผมเห็นเริ่มมีกำไรแล้วเหมือนเมื่อปี 2566 ก็คือปีที่แล้วนะที่ผมเห็นในโซเชียลอ่ะ Grab ได้กำไร 1,300 ล้านบาทเลยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเยอะนะแต่ว่าเขาก็ขาดทุนไปเยอะแล้วเหมือนกันปีก่อนก่อนหน้า เดี๋ยวเรามา ดูประกาศของโรบินฮูดกันนะครับผม เขาประกาศว่าแจ้งยุติการใช้บริการแอปพลิเคชัน โรบินฮูด นะครับผมมีผลตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคม 2567 นะครับผม บริษัท อ่านว่ายังไงไม่รู้ Purple Venture จำกัดเนี่ยแจ้งยุติให้บริการแอปพลิเคชัน โรบินฮูด มีผลตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคม 67 เป็นต้นไปนะครับผมลูกค้าทั่วไปสามารถใช้บริการแอปพลิเคชันได้บนแอปพลิเคชันบน โรบินฮูด ได้ตั้งแต่ได้ถึงนะครับ คนที่ใช้บริการไม่ว่าจะลูกค้าหรืออะไรเนี่ย ใช้ได้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมเหมือนกันถึงเวลา 2 ทุ่มก็คือ 20 นาฬิกานะครับผม อันนี้ก็คือแบบลูกค้าที่ว่าคนสั่งอาหารคนเรียกรถอะไรแบบนี้เขาใช้ได้จนถึง 2 ทุ่มนะครับผมทีนี้ผู้ประกอบการร้านค้าโรบินฮูด คนขับรถยนต์โดยสาร สามารถใช้บริการแอปพลิเคชัน Robinhood Shop Robinhood Rider Robinhood Driver เพื่อทำธุรกรรมต่างๆได้จนถึงวันที่ 31 เวลา 2 ทุ่มเหมือนกันเลยก็ไม่ว่าจะลูกค้าร้านค้า คนขับ รถยนต์อะไรพวกนี้ก็ได้2 ทุ่มพอถึง2 ทุ่มปุ๊บแอป ปิดปั๊บไม่สามารถใช้บริการได้นะครับผม ซึ่งผมว่าแอป โรบินฮูดเนี่ย สมมุติถ้าเขาจะทำต่อผมว่าเขาก็น่าจะทำได้นะครับผม เพราะว่าเขาก็มีเงินทุน เยอะอยู่เหมือนกันก็เป็นอยู่ในเครือธนาคารไทยพาณิชย์ใช่ไหม HCB ผมว่าที่เขายุติก่อนหน้านี้ที่เขาเคยประกาศมาบอกว่าเขาจะเข้ามาช่วย ผู้คนนะครับผมในช่วงโควิด อะไรพวกนี้ก็เหมือนร้านอาหารนะเขาเข้ามาช่วยรับส่งอาหารแล้วก็คิดค่าเปอร์เซ็นต์ร้านค้าน้อยนิดแล้วก็ให้ค่ารอบไรเดอร์ที่เยอะขึ้น ช่วงนั้นก็ไรเดอร์โรบินฮูดก็ได้ ยอดกันเยอะมากเพราะว่าคนแห่กันไปสมัครเยอะเพราะว่าได้ค่ารอบเยอะนะครับผม สำหรับ รถยนต์เนี่ยผมเสียดายมากผมไม่รู้ข้อมูลเลยเพราะว่าผมไม่เคยขับไม่เคยอะไรเลย เพื่อนๆที่มาขับก็ เพื่อนๆที่เคยขับโรบินฮูดก็มาเล่าประสบการณ์พูดคุยประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้แอปโรบินฮูด ให้เพื่อนๆในช่องของผมฟังหน่อยนะครับผมถ้าใครมีประสบการณ์ยังไงว่า ดีกว่าแอปอื่นหรือเปล่าหรือว่าแย่กว่า หรือว่าก็พอๆกันหรือว่าอย่างไรนะครับผมก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์กันให้ฟังได้นะครับผมซึ่ง หลังจากเนี้ย ผมว่าน่าจะมีแอปใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ที่เกี่ยวกับส่งคน ส่งอาหารอะไรพวกเนี้ยส่งอาหารนี่ก็อยู่ยากเหมือนกันนะบางทีสู้เจ้าใหญ่ๆไม่ได้เช่น Grab กับ LINE MAN ตอนนี้เขาก็คือ เหมือน ถือครองประเทศไทยอยู่เกี่ยวกับการส่งอาหารนะครับผม อาจจะมีแอปอื่นๆเข้ามา ก็ต้องเฮินทุนหนาๆนะครับผมว่าต้องทำโฆษณาแข่งอะไรกับแอป เก่าๆเยอะมากถ้าไม่ถึงจริงๆโฆษณาไม่ถึงโปรโมชั่นไม่ถึงไม่ยอมขาดทุนเยอะๆช่วงแรกเนี่ยไม่สามารถเรียกคนขับไม่สามารถเรียกไรเดอร์ไม่สามารถเรียก driver ได้นี่ก็อยู่ยากเหมือนกันนะครับผม เราคนที่อยู่ในวงการนี้ก็มาพูดคุย เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ แอป Robinhood ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผม เพราะว่าบางคนเขายังไม่รู้ว่าไอ้วงการ ไรเดอร์ Robinhood เนี่ย ร้านค้าโดนหักเท่าไหร่แบบนี้อันนี้ก็มาพูดกันให้ฟังนะครับผม โอเค โรบินฮูดไม่อยู่แล้วคนขับก็ต้องไปต่อนะครับผมเพราะว่าต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัว หาเงินรายได้เสริมเลี้ยงลูกค่านมอะไรจิปาถะแล้วแต่คน อะไรก็เรียกภาระไม่เหมือนกัน ไม่พูดว่าเป็นภาระดีกว่าพูดว่าเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำที่ต้องดูแลครอบครัวดูแลลูกอันเนี้ยเราก็ต้องไปต่อไปหาแอปอื่นๆที่ดูว่าเหมาะสมกับเราเช่น Grab Bolt Line Man Driver Tada อะไรพวกเนี้ยเพื่อนๆตอนนี้ไม่รู้ว่าชอบแอปอะไรกันบ้างผมเนี่ย แล้วแต่บางโอกาส บางครั้งก็ Bolt ดีกว่า บางครั้งก็ Grab ดีกว่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมครับผมช่วงหลังประมาณสักเที่ยงเนี่ย เที่ยงจนถึงช่วงเย็นเนี่ย ผมจะชอบขับของ Grab ในโซนตัวเมืองเพราะว่าส่งใกล้ๆราคาก็จะดีหน่อยถึงว่าจะเจอรถติดผมลองมาคำนวณดูแล้วนะครับผมเจอรถติดบางทีส่ง 20-30 นาทีเนี่ย ค่าน้ำมันน้อยกว่าที่ส่งแบบ ไกลๆแล้ว เยอะนะอันนี้ความคิดผมนะแต่ละคนก็ไม่รู้ว่ามีความคิดเห็นยังไงแต่ผมว่า คือมันติดไม่ได้ติดเยอะขนาดนั้นจนชั่วโมง2ชั่วโมงอันนี้ก็ติดพอประมาณนะครับผม บางทีก็ ชอบโบ๊ะเพราะว่างานมีต่อเนื่องเรื่อยๆบางทีก็ชอบ LINE MAN แล้วแต่บางช่วงนะเรามีความคิดว่าช่วงนี้เอ้ยทำไมแอป ของ Grab ดีจังราคาดีจังเราก็ขับ Grab ก็แนะนำให้เพื่อนๆสมัครไว้หลายๆแอปเลยเพื่อ ส่วนเรื่องโบนัสของแต่ละแอปเนี่ย <coughs> ก็ลองดูว่าเราถนัดแบบไหน ของโบก็วิ่งจำนวนรอบของ LINE MAN ก็จำนวนรอบเป็นพื้นที่ของ Grab ก็เก็บพงเก็บเพชรอะไรกันไปของแอปอื่นใครที่รู้ก็ใครแบบว่าเราถนัดแบบไหนมากกว่าเงินแบบไหนคุ้มกว่าเราก็ขับแบบพวกนั้นนะครับผม โอเค ก็ เดี๋ยวลองดูหลังจากนี้ผมลองสมัครโรบินฮูดดูไม่รู้ว่าเขาปิดไปแล้วหรือยังนะถ้าสมัครได้ เดี๋ยววันนี้เลยเดี๋ยวผมลองไปทำดูถ้าสมัครได้ผมลองสมัครแล้วก็เดี๋ยวลองมาขับดูภายใน1เดือนเนี่ย ที่จะก่อนที่เขาจะปิดเนี่ยเผื่อจะได้ มีส่วนร่วมกับแอปโรบินฮูดสักหน่อยนึง ว่าเป็นยังไงบ้างโอเค วันนี้ก็มาชวนเพื่อนๆพูดคุยเกี่ยวกับแอปต่างๆที่ผมพอทราบให้ฟังกันแล้วก็ใครมีข้อเสนอแนะมีความคิดเห็นมี อะไรยังไงก็เข้ามาพูดคุยใต้คลิปได้นะครับผมแต่ว่าก็มาพิมพ์อย่างสุภาพหน่อยใครที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกับผมก็เข้ามาพิมพ์ได้นะครับผมก็แต่ว่าก็พิมพ์ดีๆหน่อยถ้าพิมพ์ไม่ดีผมก็สวน <laughs> นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมสวัสดี